ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับคลิปนี้มาแนะนำวิธีการซื้องัวใน Facebook ครับ อ่าสำหรับมือใหม่ครับสำหรับมือใหม่ ที่สนใจอยากเลี้ยงงัว อยากเลือกเบิ่งงัวในกลุ่ม กลุ่มงัวใน Facebook อ่าวิธีซื้อก็มีดังนี้ครับประมาณนี้เดี๋ยวผมจะบอกสู่พี่น้องฟังครับ อ่าสำหรับผมก็ได้ซื้องัวจาก Facebook Facebook มาสอง สามเที่ยแล้ว อ่าหลักการการซื้อก็ เฮาก็ต้องเบิ่งงัว อันดับแรกเห็นงัวที่เฮามักแล้วแล้ว เห็นงัวที่ตัวใดที่เฮามักเฮาก็ ทักเขาไปถามครับหรือว่าโทรเขาไปถาม ไปถามเจ้าของงัวผู้เพิ่นเอาลงขายครับ อ่าคือจังนี่ครับแม่นี่ แม่นี่นี่แม่ขาวนี่ผมก็ซื้อมา ซื้อมาสามหมื่นห้าร้อย อ่าอยู่แถวแถวบ้านผมนี่แหละครับห่างกันประมาณสามสิบกิโล อ่าวิธีซื้อก็อันดับแรกก็เบิ่งคักๆก่อนครับเบิ่งว่าเฮามักบ่ เบิ่งว่างัวตัวนี้มีตำหนิอิหยังบ่ แล้วก็ บอกเจ้าของงัวว่าส่วนสูงครับบ่แม่นกะเอาส่วนมากเจ้าของงัวสิกะเอาครับมาฮอดแล้วมันสิบ่ตรงปก อ่าเฮาก็ต้องให้เพิ่นไปวัด ไปวัดท้ายครับท้าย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 งัว อ่าส่วนสูงของท้ายสูงเท่าใดถ้าจะซื้องัว อ่างัวไทยนี่ก็ ต้องสูง ร้อยยี่สิบขึ้นไปครับจังจังเป็นตา เลี้ยงครับถ้าต่ำกว่าหั้นมันสิต่ำโพดมันจะ เบิ่งบ่งามปานใดครับมันสิเป็นหลอดๆเนื้อก็บ่ค่อยมี อ่าวิธีซื้อถ้าเฮามักเฮาก็ พิมพ์เข้าไป ถามว่าตัวนี้มีตำหนิหยังบ่ขาถกบ่ขาถอนบ่ข้อสิงบ่ ซี่โครงสุดบ่ เฮาก็ต้องถามเจ้าของงัว แล้วก็ถามเพิ่นว่ารับประกันบ่ เอ่องัวตัวนี้มีตำหนิหยังบ่เฮาก็ถามไป อ่าหลังจากถามแล้วแล้ว อ่าถ้าเจ้าของงัวว่าบ่มีตำหนิหยังรับประกัน เฮาก็คอย คอยโทรโทรไปหาเพิ่น ไปสอบถามด้วยคำเว้าคำจา ต่อรองราคานำเพิ่น ว่าเพิ่นเปิดเท่าใดลดได้เท่าใด อ่าการซื้องัวนี่เฮาก็ต้องต่อลงหลายๆครับจ้างขี้ไล่ก็ต่อ สามพัน ต่อ ห้าพัน ประมาณนี้ครับต่อเลยครับ บ่ได้ราคาถ้าได้ราคาเฮาก็จังซื้อขายกันถ้าบ่ได้ราคาเฮาก็ บ่เอาครับเงินอยู่นำเฮา เงินก็อยู่นำเฮาบ่ได้ซ้ำเฮามักเฮาก็บ่เอาครับหาซื้อตัวใหม่ งัวน่ะมันจะมีหลายรูปแบบครับมี ลางคนก็สวม อ่าถ้าจะซื้อใน Facebook ก็เฮาก็ต้องถามเอาครับบ่ต้องโทรถามนะอ่าถามใน Facebook ก่อนเพื่อจะเป็นหลักฐานในการพูดคุยกัน เป็นหลักฐานในการพูดคุยกัน หลักฐานในการรับประกัน อ่าหลังจากเพิ่นรับประกันแล้วเราก็โทรแบบผมว่าที่แรกโทรเข้าไปหาเพิ่น ว่าต่อรองราคากันโทรคุยจะสะดวกกว่าพิมพ์ แล้วก็จะว่องไวกว่ากันครับ แล้วเราก็ ถ้าต่อรองราคาได้กันแล้วแล้ว อ่าสำหรับผมก็ต้อง ต่อไปก็ วิดีโอคอลครับวิดีโอคอลไปเบิ่งงัว ก่อนจะโอนเงินก่อนจะโอนเงินย้ำครับก่อนจะโอนเงินวิดีโอคอลไปเบิ่งงัวก่อนครับนี่คือจังสองตัวนี่ผมก็วิดีโอคอลไปเบิ่ง แล้วก็ อ่าละเอียดนึง อีกอันนึงครับเราก็ บอกเพิ่นถ่ายคลิปวิดีโอตอนย่างตอนหยังให้ให้เบิ่งนำครับว่าเราก็จะได้เบิ่งว่ามีขาถกขาถอนขาหยังบ่เจ็บขาบ่ย่างเป็นตาเป็นตาเลี้ยงบ่ย่างเป็นตา เบิ่งบ่ย่างงามบ่ประมาณนี้แหละครับเราก็ ถามโลดครับถามเลยเงินอยู่นำเราเราก็ต้องถามอยากรู้หยังในตัวงัวนี่เราต้องถาม อ่ามีข้อสงสัยหยังเราก็ต้องถามครับเพราะว่าเราเป็นผู้ซื้อ เราสงสัยถ้าเขาตอบ อื้มๆอั้งๆนี่ตอบได้แหน่บ่ได้แหน่นี่เราก็บ่ปล่อยผ่านโลดครับถ้าตอบได้แหน่บ่ได้แหน่ปล่อยผ่านหาเบิ่งงัวตัวใหม่ครับหาเบิ่งงัวตัวใหม่ บ่ต้องไปบ่ต้องไปเอาครับถ้านี่เพราะว่า ถ้าตอบได้แหน่บ่ได้แหน่นี่คือมันก็บ่เป็นตาซื้อล่ะครับเพราะว่าบางเที่ยอาจจะเหลี่ยมใส่เรา เหลี่ยมใส่ผู้ขาย ลางเที่ยก็ เหลี่ยม เหลี่ยมหลายอย่างครับเพราะว่านายฮ้อยนี่คือเป็นนายตั๋วโลดครับเขามักตั๋วถ้าบ่ตั๋วนี่ก็คือ บ่แม่นนายฮ้อยครับ มันก็ขึ้นกับนายฮ้อยบางคนครับแต่ว่าส่วนมากสิตั๋วครับ นายฮ้อยนี่ แต่ว่าบางบางคนก็ซื่อสัตย์ในอาชีพเจ้าของแต่บางคนก็ตั๋ว ส่วนมากมีแต่ตั๋วครับนายฮ้อย ตั๋วจั่งซั้นตั๋วจั่งซี้ซื้อมาเท่านั้นเท่านี้ได้กำไรเท่านั้นเท่านี้ที่แน่ๆเขาฮ้องไว้นะครับห้าพัน เอากำไรเขาซื้อมาสามหมื่นจั่งซี้เขาฮ้องเลื่อนไว้แล้วห้าพันอย่างขี้ร้าย อ่าอย่างบ่ได้อีหลีเขาต้องได้ล่ะครับสามพัน สองพันสามพันกำไรต่อตัวต่อแม่ลูก นี่ครับ ถ้าเราสิซื้อก็ต้องระมัดระวัง ในการซื้อนำครับใน Facebook ซุมื้อนี้ ซุมื้อนี้โจรหลายครับโจร ซุมื้อนี้โจรหลาย เอ่อบ่ควรโอนเงินก่อนก่อนคอเบิ่ง ก่อนสิโอนเงินเราต้องคอเบิ่งงัวก่อนวิดีโอคอลโทรเฟซนี่แหละครับ คอเบิ่งงัว ให้มั่นใจก่อนครับ ถ้าไผว่าบ่ว่างจั่งซี้เราก็ปล่อยผ่านไปเลยครับถ้าเขาว่าบ่ว่างให้เบิ่งบ่อยู่กับงัวเราก็ปล่อยผ่านไปหาเบิ่งตัวใหม่ครับ อ่าตามหลักก็หรือถ้าลางเที่ยลางคนก็ว่าเออเดี๋ยวตอนมื้ออื่นเช้า นัดกันคอให้เบิ่งจั่งซี้เออพอได้อยู่ครับแต่ถ้าว่าบ่ว่างบ่ได้อยู่กับงัวจั่งซี้มีแต่วิดีโอจั่งซี้ ปล่อยผ่านไปครับบ่ต้องซื้อครับบ่ต้องซื้อ อ่า เพราะว่าเงินก็อยู่กับเราคันโกงมาแล้วบ่มีผู้ใด บ่มีผู้ใดมารับผิดชอบเราครับเพราะว่าเราก็ต้องโทษเจ้าของว่าเจ้าของฟ้าว ซื้องัวก็ต้องใจเย็นเย็นครับใจเย็นเย็นเบิ่งไปเรื่อยเรื่อย ตัวใดมักค่อยซื้อบ่มักก็บ่ต้องซื้อครับ ก็ยังสองตัวนี่ผมก็ซื้อมาโคมละ เลื่อนกันอยู่ห้าร้อยครับสองโคมนี่ อ่าแม่แดงนี่ก็ซื้อทาง Facebook คือกันครับเอามาจากอุบล สามสิบเอ็ด ซื้อมาสามสิบเอ็ดร่วมส่ง แม่นี่ซื้อมาสามห้าร้อยก็ร่วมส่งคือกันครับแต่ว่าเป็นแม่ลูกครับ ลูกก็สินี่ครับประมาณนี้นะครับซื้อมาลูกก็จะประมาณ ลูกก็จะประมาณตัวแดงๆนะครับ แต่ว่าแม่ขาวนี่ลูกจะน้อยกว่าตัวแดงๆนี่จักหน่อยครับ แล้วก็เป็นลูกขาวเป็นลูกผู้ ก็ขายไปแล้วครับขายไปแล้วขายไปหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยซ้ำสองหมื่นแล้วครับ ก็ถือว่าเป็นกำไร เป็นกำไรที่ดีอยู่ครับ กำไรก็ได้อยู่ ถ้าถ้าเบิ่งแม่นี่แล้วแม่นี่ต้องมีสองหมื่นขึ้นครับแม่นี่ อ่าถ้าแม่นขาย อ่าลูกก็ขายไปแล้วสองอ่าหมื่นเก้าห้าร้อยหักลบแล้วแล้วลูกได้กำไรอยู่ ลูกได้กำไรอยู่เก้าพันห้า ขายลูกได้กำไรอยู่เก้าพันห้าแล้วก็เฮาก็เหลือแม่นี่ แล้วก็สมผ่านรอบไปสองสามรอบสี่รอบแล้วครับเฮาก็เหลือแม่นี่ก็เป็นแม่บล็อกต่อไป อ่าเป็นงัวไทยนี่แม่นี่ก็ซื้อเขามาใหม่ก็ ซื้อทาง Facebook ที่แบบผมบอกนะครับก่อนซื้อก็ โทรวิดีโอคอลโทรคุยกัน พิมพ์การรับประกันกันใน Facebook เวลามีปัญหาหยังเฮาก็ อันนี้เฮาก็แคปหม้องที่เฮาคุยกันออกมาเบิ่งให้เขาเบิ่งจังซี่นะครับบ่ทันกับประจานกันจังซี่มันจะมี หลายๆรูปแบบครับซุมื้อนี้ แต่ถ้าไผอยู่ใกล้ก็ขี่รถไปเบิ่งโลดครับไปเบิ่งตำหนิ อ่าแม่แดงที่ผมซื้อมานี่ก็มีอยู่ตำหนิแต่ว่าอยากได้เพราะว่าผมอ่านในราคาเนื้อมันเห็นบ่ครับนั่นขามันสิเป็นปุๆ เพิ่นเป็นข้อสิง อ่าที่แรกก็เจ้าของงัวบ่ฮู้จักว่าบ่ฮู้จักผมก็บ่เชื่อดอกแต่ว่าผมก็อยากได้ก็เลยเอา บ่เชื่อดอกว่าว่าบ่ฮู้จักว่าข้อสิงเป็นแนวใดเพราะว่าเขาเป็นนายฮ้อยมันต้องฮู้จักเบิดทุกคน เขาอาจจะตั๋วจังซี้แต่ว่าผมว่ามันได้ราคาส่ำนี้เออเอา ก็เลยเอาครับเพราะว่ามัน อ่าอิงราคาเนื้อไว้มันจะบ่หลุบบ่ขาดทุนถ้าบ่เจ็บบ่ป่วยบ่ตาย บ่ขาดทุนแน่นอนครับแต่กี้ แต่กี้ผมยังได้แต่งัวตัวใหญ่ๆแต่ว่าพอผมมักแต่แบบนี้ก็เลย เอาไปเอามาก็ได้มาเล่นงัวน้อยๆจังซี้ครับมัน บ่ลงทุนหลาย แล้วก็กำไรก็ก็ดีแน่ ถือว่าโอเคเลยครับรุ่นนี้ นี่ครับสำหรับผู้ใดมือใหม่ที่จะซื้อ ซื้องัวใน Facebook ซื้องัวใน Facebook อ่าก็เฮ็ดแบบที่ผมบอกไปว่าหันนี่นะครับ บอกอ่าวิดีโอคอล พิมพ์ข้อความการรับประกันใน Facebook โทรถามโทรต่อราคา แล้วก็อ่าก่อน ก่อนงัวขึ้นรถก็วิดีโอคอลเบิ่งก่อน แล้วก็ค่อยโอนเงินมัดจำให้เพิ่นจัก สองพัน ก็พอพอพอได้ค่ารถ อ่าประมาณนี้นะครับนี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องหนุ่มรถเข็นนำครับช่วงนี้ก็จะ มี ถ่ายงูตะงัวนะครับ เพราะว่าถ่ายไก่ถ่ายบ่ได้ ก็ถ่ายแต่งัว มี มีประสบการณ์หยังก็สิเอามาเว้าสู่พี่น้องที่ติดตามผมฟังครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
ไก่ไก่ขนเร็วๆพี่น้อง
เนี่ย
ซ้ำกันของบ้านข้าวเดียวนะ เลี้ยง
โอ้ย กินน้ำ ของตะปูขึ้นโอ้โหของขึ้น